ภารกิจของเราวันนี้ก็คือต้องกินให้หมด เฮ้สวัสดีผม CreativeKim และนี่คือทีม RAMUNE ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่ชื่อว่า Butcher King Burger ซึ่งร้านนี้นะฮะเขาก็ตั้งอยู่ภายใต้พื้นที่ห้างดองกี้มอลอ่าใครที่มาห้างดองกี้มอลเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีร้านเบอร์เกอร์อยู่ข้างๆ
เป็นร้านเปิดใหม่
อ่าเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่เปิดได้ไม่นานเลยและทีเนี้ยความน่าสนใจของร้านเนี้ยก็คือเขาจะมีเบอร์เกอร์ที่แบบว่าหลากหลายรูปแบบหลากหลายรสชาติวันนี้เราก็เลยอยากจะมากินเบอร์เกอร์กันแต่ว่าเป็นทีม RAMUNE ทันทีกินเบอร์เกอร์อย่างเดียวมันธรรมดาไป
ก็คือจะกินไปเต้นไปกินไปตีลังกาไป
กินธรรมดาเอาให้หมดกันดีกว่า
นี่คือเมนูร้านนะครับให้ดูนะครับว่ามันมีความหลากหลายมากมายแค่ไหนแต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เรามากันเป็นทีมเราก็เลย
จะกินในชุดนี้
กินในชุดนี้
ฮะ
Butcher King Challenge Burger นี่คือเบอร์เกอร์ Challenge ของร้านนี้ด้วยความที่เกียรติศัพท์ลือนามที่เราทำช่องมาเราทำการกินจุกินเยอะกินทุกเมนูกันมาเยอะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งตามคำเรียกร้องของคนดูความเจ๋งมันคืออะไรไหมมันสูงมากกว่าหนึ่งเมตรเดี๋ยวมีตลับเมตรมาวัดตอนเสร็จแล้วแน่นอนผมทราบข่าวมาว่าปริมาณทั้งหมดเนี่ยรวมกันอยู่ที่ หกจุดห้า กิโลกรัม
เฮ้ย กลับบ้าน ไป
แล้วก็ตัวปริมาณที่เป็นเนื้อกับแป้งเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโล side dish ข้างๆที่เป็นเครื่องเคียงเนี่ยสองกิโล
เครื่องเคียงมีอะไรบ้าง
เครื่องเคียงก็จะมีเฟรนช์ฟรายแบบพิเศษของเขา
อันนี้เขานับจานด้วยเลยใช่ไหม
อ่านั่นน่ะสิจริงๆแล้วปกติเนี่ยเมนูเนี้ยเขาจะมี challenge ของร้านด้วยนะคือเขาจะให้กินสองคนสามสิบนาทีถ้ากินหมดได้กินฟรีคือปกติถ้ามากินเมนูเนี้ยต้อง challenge แต่วันนี้เราขอเป็นกรณีพิเศษเพราะเราอยากรู้ว่าถ้าพวกเราทีมเราวันนี้มาช่วยกันกินเนี่ยมันจะหมดหรือเปล่าแล้วมันจะมีความยากง่ายขนาดไหนภารกิจของเราวันนี้ก็คือต้องกินให้หมดถ้าไม่หมดต้องมีคนใดคนหนึ่งในทีมโดนลงโทษ
ขอตัวช่วยได้ได้ปะ
ยังไงฮะ
เมย์ตัวช่วยเอาออกมาดิ
ตัวช่วยอะไรฮะ อะไรอ่ะนี่คืออะไร
ออกกลับบ้าน
มึงไม่คิดจะชนะเลย วันนี้เรามีผู้ช่วยพิเศษสองคนคนแรกนะฮะคุณหน้าคุณตากันดีนะครับเขาคือชูบาก้าแห่งช่อง RAMUNE ครับผมน็อต
ไม่ไม่ไม่
น็อตมีความมั่นใจแค่ไหนครับผม
ศูนย์พี่
วันนี้คุณต้องมาช่วยผมหน่อยนะฮะ
ได้
ต้องมา tag team กันแล้วก็มีอีกหนึ่งคนคนคนนี้นี่เรียกว่าเป็นน้องที่น่ารักเขาทำให้เราเติบโตได้มาจนถึงทุกวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับเฟ
เต็มที่
มือนั่งตรงนั้นทำไมล่ะพัดไรซี่ พัดวันนี้รู้สึกไงฮะ
หิวข้าวมากเลยครับ ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ ขอบคุณที่ชวนผมมานะครับ
ครับผม
ผมเป็นเด็กยากไร้คนหนึ่งกินเนี่ย
แป๊บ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 มึงทำกูเหมือนช่องการกุศลแล้วอะ
อ๋อ
มึงได้กินเต็มที่แน่เพราะว่าทั้งหมดอะมัน หกจุดห้า กิโล
ฮะไอตอนที่ชวนมาบอกเอ้ยไม่เยอะหรอก
อ่ะเวลามึงเอามาใส่จานแบบชิ้นหนึ่งวางอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกินไม้บรรทัดหนึ่งถูกปะล่ะ
อ๋อ
เออ
ที่หกจุดห้ากิโล
ขอความร่วมมือด้วย ขอเชิญเบอร์เกอร์มาเลยครับ
ผม
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยใครมีตลับเมตรปะอ่ะลองดูฮะลองดูให้วัน
นี่ อันนี้เซนนะหนึ่งเซน
นี่ดูต้องต้องดูยอดข้างล่างข้างล่างเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเก้านิ้ว
ก่อนที่เราจะไปกินกันอยากรู้ว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้
ครับผม
พี่ชื่อพี่อะไรนะครับ
ชื่อแหลมครับผม
ชื่อพี่แหลมนะครับเดี๋ยวพี่ช่วยอธิบายให้หน่อยว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ครับผม เบอร์เกอร์จะมีทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ ตัวแรกตัวนี้ Truffle Burrata Bomb นะในเมนูใช่ครับ
Truffle burrata bomb
ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วย Rocket สลัดเนื้อ Cheddar cheese และ Special Sauce ของทางร้านใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวสำคัญเลย Burrata cheese ใช่ครับ
ตัวตัวที่เป็นแป้งตรงนี้อันนี้คือ burrata cheese เป็นชีสแบบเข้มข้น
ใช่ครับแล้วก็ Truffle Mayonnaise ครับ ตัวต่อมาตัวนี้คือ Classic Burger ครับ ตัวนี้เป็นเมนูที่ขายดีมากของทางร้านครับ
อ่า
ตัวนี้ The Nacho ครับ The Nacho ก็จะคล้ายๆกับตัวคลาสสิกแต่ตัวนี้จะใส่กัวคาโมเล่ลงไป
อ่า
แล้วก็เพิ่มเป็น corn chip เข้าไปด้วย
กัวกาโมเล่นะฮะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับหมายถึงอะโวคาโด
อะโวคาโดใส่พริกจาระเปนโยพริกดอง
อ่าซึ่งปกติเขาจะกินกับนาโชโอ้อันนี้น่ากินมาก
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีอยู่เหมือนกันครับ นอกจากเนื้อแล้ว อันนี้ยังมีเต้าหู้ทอดครับ
อ๋อนี่คือเต้าหู้ครับที่เห็นอยู่นี่คือเต้าหู้ทอดแล้วเหมือนข้างบนจะใส่อะไรด้วยนะฮะอ๋อเป็นกิมจิ
กิมอ๋อ ใช่
เป็นเต้าหู้กิมจิ
เอ้ยหลายสัญชาตินะเนี่ย
สุดยอดนะเมื่อกี้มีเม็กซิกันนี่มีมาเป็นเกาหลี
ตัวนี้เป็นคลาสสิกเบอร์เกอร์อีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งเมนูขายดีของทางร้านนะครับ
ต่อไป
ตัวนี้เป็นคลาสสิกเบอร์เกอร์แต่ตัวนี้จะเพิ่มเห็ด portobello เข้าไปด้วยครับ
อ๋อมันจะเป็นเห็ดเห็ดใหญ่ๆเห็ดที่หัวใหญ่ๆหน่อย
อ๋อไอ้ที่เห็ดใหญ่ๆ
ตัวนี้จะเป็นเหมือนกันกับตัวกิมจิครับ
เต้าหู้กิมจินะครับ
ตัวนี้เป็นคลาสสิกเหมือน
อ่าคลาสสิกอันหนึ่งนะครับโอ้คลาสสิกสี่อันเลยนะ
ส่วน ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้จะเป็น Hawaiian Burger ครับจะมีสับปะรดแล้วก็
อ๋อเป็นแบบฮาวายฮาวายพวกส่วนเครื่องเคียงเนี่ยแหละครับมีอะไรบ้างฮะ
ตัวนี้เป็น signature ของร้านครับ Shoestring Fry ก็คือเฟรนช์ฟรายที่เราเอามาทำในแบบสไตล์ของร้าน
กันและอันนี้ก็เป็นเฟรนช์ฟรายปกติ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือ
ตัวนี้ Onion Ring Loaf ครับ
อ๋อทำให้มันเป็นแบบว่า loaf ชั้นหนาๆทั้งหมด หกจุดห้า กิโล
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะกินเบอร์เกอร์แบบนี้ในแบบไซส์ปกติครับ
อ๋อเรามีขายแยกในเมนูครับ
ก็คือทุกเมนูที่เราเห็นอยู่ตอนนี้สั่งแยกได้โอเคเพราะฉะนั้นนี่ก็คือที่เราจะต้องรับประทานกันวันนี้
มันมี
หกจุดห้า กิโลนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณครับเชิญครับ
มากนะครับขอบคุณพี่แหลมมากนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะต้องจับเวลากันนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ทีม RAMUNE ปะทะ Butcher King Burger Challenge ในวันนี้เราจะทำได้หรือไม่นะครับ เอาละฮะตอนนี้เมนูก็พร้อมแล้วพวกเราก็พร้อมแล้วใช่ไหม วันนี้เราจะมากินกันให้หมดและเดี๋ยวดูกันว่าเราจะใช้เวลากันเท่าไหร่สามสองหนึ่งไปครับไปครับผมขอคลาสสิกก่อนเลยนี่อันนี้คลาสสิกนะครับ อืม เฮ้ยอร่อยมาก รสชาติเข้มข้นมากเว้ย อยากให้คุณดูเนื้อข้างในนี่ เนื้อข้างในมันจะอัดแน่นมากๆเว้ย แล้วก็เคลือบไปด้วยซอสตรงเนี้ย แล้วมันมีผักช่วยตัดรสด้วย โอ้โหแม่งโคตรดี
นี่คิมคิมดูนี่นี่ดูตรงกลางนี่
ไหนไหนไหน
เฮ้ยขนมปังดีจังเป็นแท่งอ่ะเป็นไงพี่เบอร์เกอร์อร่อยไหม
อร่อยมากเฮ้ยแบบเป็นไฟดีแน่นมากเลยอร่อยอร่อยอร่อย
นั่น แดกกันอยู่แค่นั้น น่ากินจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม
เป็นไงฮะ เฮ้ย อะไรอะเกิดอะไรขึ้น มึงเชื่อกูไหมในชีวิตกูไม่เคยเจอใคร reaction แบบนั้นเลย อันนี้ของซีเป็นอะไรนะ
Burrata cheese นี่ชั้นชั้น burrata cheese เนื้อมีเบคอนด้วย
โอ้
มันไม่มันไม่ได้แบบ
ง่วม
กัดแล้วแบบ
เป็นไง
เนื้อกลมกล่อมมากมีความหอมเครื่องเทศอย่างดีและมีกลิ่นของชีสใช่ไหมมารวมกันนะบูมอร่อย
นี่ยอมเลอะเลยเนี่ยอันนี้เป็นตัว original
คลาสสิกเบอร์เกอร์
หืมเนื้อแน่นขนมปังแน่นแต่อันนี้อยู่ข้างล่างไงแล้วจะได้น้ำของพวกมึงทุกอันโคตรอร่อยมิกเลย
ผมว่าเรียกแล้วมันแปลกๆได้น้ำจากพวกผมทุกอัน
ลองกินจากหลายๆอันแล้วไอตัวที่เป็น patty เนื้อของเขาอะเนื้อแม่งฉ่ำไม่แห้งมีรสที่แบบเข้มข้นกำลังดีตอนแรกนึกว่ามันจะเค็มมากแต่ว่าโดยรวมแล้วดีมากของพัดเนี่ยจะเป็นตัวเม็กซิกันจะมีกัวคาโมเล่นะครับ
ลงตัวดีมาก
อันนี้จะเป็นเต้าหู้ข้างบนจะมีนี่กิมจิเห็นไหมจริงๆปกติเวลาหลักการกินเบอร์เกอร์หลายคนอาจจะไม่รู้ต้องกินกลับด้านอย่างนี้เพราะว่าตัวแผ่นหัวเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับกินแล้วมันจะไม่เลอะแต่กูดูจากไซส์แล้วยังไงก็เลอะ
อ่า กลับด้าน อะไร
มึงกัดยังไงให้ได้แต่ขนมปังเนี่ย
อะไรอะนะ
เออขอทิชชู่หน่อยครับ ความเจ๋งของมันนะเป็นไส้เต้าหู้เป็นเต้าหู้ทอดและเป็นเต้าหู้แบบเต้าหู้นิ่มด้วยแล้วก็จะมีกิมจิมาช่วยตัดรสแล้วก็มีเนื้อที่เป็นเนื้อของ base มันหลักๆแล้วมันทำให้จากเนื้อที่แบบมันหนักแน่นและเข้มข้นอ่ะมันมีตัวเต้าหู้ที่แบบมันนุ่มละมุนแล้วมันตัดรสด้วยความกรุบกรอบของกิมจิความอร่อยที่ลงตัว
งำ
สังเกตนะครับเบอร์เกอร์หมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่เครื่องเคียงอย่างเดียวแล้ว
พี่คิมผมรักพี่ผมให้
ให้ทีต้องให้เยอะๆหยิบด้วยมือไปเลยความรัก
มันจะไม่ครบนะ
เออ
ต้องให้ด้วยความรัก
สงสารใจ ฉันบ้าง
กินของทอดยังไงให้ไม่เลี่ยน
ราดให้เป็นศิลปะเลยหัวเลี่ยนตัดเลี่ยนด้วยความ
นี่ทาบาสโก้ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้ซอสเขาจะมีตะกอนด้านล่างซึ่งเป็นตะกอนเครื่องเทศต้องเขย่าก่อนใช้นะอันนี้เป็นสาระ
เป็นสาระตอนนี้พวกมึงสาระเลวแล้ว
อันนี้เพื่อเป็นการที่จะทำให้พี่คิมไม่เสียเปรียบนะครับเราจะพี่คิมกินแค่ในจานนี้แล้วเดี๋ยวพวกจะกินพวกนี้ให้หมด
ใช่ นี่คือช่วยช่วยพี่
อ๋อ
นี่ช่วยที่สุดแล้ว
เลย
มึงพูดซะจนกูรู้สึกว่าถ้ากูกินจานนี้ไม่หมดอ่ะกูเหี้ยเลยใช่
ใช่
ขอบคุณนะ
หลอกกันไม่ได้หรอกพี่ผมรู้ว่าพี่ซึ้ง
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ไม่เคยกินเฟรนช์ฟรายที่มีรสครบขนาดนี้เลย เอาจริงๆนะตัวอาหารน่ะอร่อยแต่ตัวซอสที่ราดอ่ะแม่งรวมอยู่จุดเดียวในแต่ละอาหารอ่ะ
มีหลายเขาบอกว่าห้ามหยิบจากจานอื่นมันไม่ดี
โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ
หรือบอกว่าเราจะอิ่มอิ่มก็ได้นะบอกอิ่มก็ได้นะ
เอออิ่มก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไร
บอกอิ่มก็ได้นะ
เดี๋ยวสั่งอันนี้โซดา
มันก็คล้ายๆขนมไว
อิ่มยัง
แก้เนี่ย
อิ่มยังครับ
อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ อ๋อเล่นมายากลโชว์
ยอมแพ้
เขายอมแพ้แต่เขา comeback
สี่สิบปุ๊บ
เพื่อคนดูทีม RAMUNE
เราจะไปคิมกินแค่ในจานนี้แล้วเดี๋ยวพวกจะกินพรุ่งนี้หมด
ใช่กูกินจานนี้ไม่หมดอ่ะกูเหี้ยเลยใช่ใช่ห้าวิฮะ
ก่อนกินหมี่
แปดเก้า สี่สิบ
ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นครับ
ทีม RAMUNE กินหมดแล้วครับ อันนี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบ นาทีนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้ทั้งเจ็ดคนนะครับ
เอาจริงๆตอนนี้ถ้าพี่คิมเหมือนน้องคนนั้นเลยที่ใส่ชุดลูกเสือแล้วตาค้ำๆอ่ะอย่างนั้นเลยเว้ย
เข้ากับเพลงนะสายตาหลอกกันไม่ได้
ตา หลอกกันไม่ได้
นี่คือวันนี้นะฮะเราก็กินกันหมดแล้วนะครับไม่คิดว่าเราจะกินหมดกันได้อาถามความรู้สึกก่อนอ่ะพัดพัดวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ถามว่าอิ่มไหมก็พอได้ครับยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
แล้วทำไมมึงไม่เอาของกูไปกิน
คุณพาผมมาแบ่งปันก็อยากแบ่งปันคืนคุณบ้าง
อืมผิดเวลาไปหน่อยนะ โดยรวมเป็นไงรสชาติ
อร่อยมากมันต่างกับหลายๆที่ที่ผมกินมานะไม่ต้องห่วงเลยครับมาร้านนี้สั่งเมนูไหนก็ได้อร่อยทุกเมนู
อ่า
ผมชอบขนมปังมากพี่หนึ่งเลยแม่งเป็นวัฟ pretzel กัดเข้าไปมันมีความหอมเนยหอมนมเป็นแบบ brioche ไม่เคยกินขนมปังเบอร์เกอร์อร่อยขนาดนี้มาก่อน
ดีดีดีเธอชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
ก็ตัวที่เขากินอ่ะมันมีเต้าหู้กับเห็ดเห็ดหอมแบบหอมมากกินแล้วแบบสดชื่น
มากครับ
แล้วก็เต้าหู้ก็อร่อย
เป็นไงบ้างวันนี้เจ
โดยรวมวันนี้เลยนะประทับใจตั้งแต่คำแรกจริงๆและผมประทับใจ moment แห่งมิตรภาพที่พวกเราพยายามสร้างสรรค์เมนูพิเศษขึ้นมาให้กับพี่คิมมันเป็นจานแห่งความทรงจำจริง
ๆมึงถามกูยัง
เขาบอกว่าเวลาตักบาตรอะอย่าถามพระ
อ๋อ กูเป็นพระให้มึงเหรอ พี่สอนวันนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยชอบเนื้อเนื้อจุยมากเลยนะแล้วเป็นไฟฝอยอ่ะ อร่อยมากกินจนคำสุดท้ายเลย
ส่วนผมวันนี้มันเป็นอะไรที่ประทับใจมากนะคือได้มีโอกาสมาลองทำอะไรแบบนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตมันถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่อย่างน้อยเราได้ลองเปิดโลกสักอย่างหนึ่งเบอร์เกอร์อันเนี้ยมันอาจไม่ได้ทำตรงตามโจทย์การ challenge หรือท้าทายอะไรหรอกที่เขาทำกันอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่เราได้มานั่งกินด้วยกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ดีถือว่าวันนี้เราทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยครับทุกคนปรบมือ และนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับผมเราจะไม่มีการลงโทษใดๆทั้งสิ้นเพราะเราทำภารกิจสำเร็จนะครับ
เอ้ย
เดี๋ยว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 
อะไรอะไร
คุณยอมแพ้คุณบอกคุณอิ่ม
ใครโบกธงขาวอ่ะ
ยกธงขาวเมื่อกี้นี้ทุกคนช่วยกันกินตอนสุดท้าย
ไม่มีไม่มีใครยุให้โบกด้วย
ใช่ครับ
ก็คืออะไรรู้ไหม
ทำอะไรฮะ
เวลาเราเกินใช่ไหมมึงจ่าย
ใช่
อ้าวพี่คิมจ่าย เฮ้ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวบทลงโทษเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปแล้วกัน ยังไงวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณร้าน Butcher King Burger นะครับผมอยู่ในทองหล่อซอยสิบนะครับ เดินทางเข้ามานะครับ สุดซอย เจอดองกี้มอปุ๊บนะฮะร้านจะอยู่ข้างๆกัน บอกเลยครับว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรที่มากกว่านั้นแน่ๆนะครับ รสชาติก็อร่อยของก็ดี และที่สำคัญเมนูหลากหลายอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาลองกินเบอร์เกอร์เจ๋งๆแบบนี้นะฮะมาที่นี่ครับ Butcher King Burger นะครับผม และถ้าเกิดว่าใครอยากจะลอง challenge แบบที่เรากินกันแบบนี้นะฮะ มา สอง คน สามสิบ นาที ถ้ากินหมดกินฟรีไปเลยนะครับผม แต่ถ้ากินไม่หมด สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ รอท่านอยู่นะ <laughs> นะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง RAMUNE ของพวกเราด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะครับ และอย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับกับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าว่าทีม RAMUNE ของพวกเรานั้นจะไปทำอะไรนะฮะจะมาในคอนเทนต์รูปแบบไหนคาดเดากันไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะนี่คือ RAMUNE สำหรับวันนี้ Hi บ๊ายบาย เฮ้ยไม่ลาคุณดู
เอ้า
บ๊ายบาย
เจ๊เอ๋เจอกันแล้วเมื่อกี้บอกบทลงโทษใช่ปะ
ใช่ มันจะดูใจร้ายเกินไป ถ้าจะไปให้กินอาหารแมวลงแมวเลียนี่ดีกว่า ขนม
ขนมหวาน
แค่ช้อนเดียวก็พอก็ได้
อันนี้คือบทลงโทษใช่ไหม
ก็ไอติมธรรมดา
อันนี้คือมิลเชคของทางร้าน
อ่าเนี่ยใส่ใส่เชอรี่ไปด้วย
นี่คือบทลงโทษ
ใช่
บทลงโทษเราคือ
ก็กินเชอ
กินแค่นี้ไง
กินเนี่ย
อ๋อเหรอแค่นี้เหรอเออมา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 โอ้แค่นี้ชิวๆนะ
ชิมเลยครับ
อ่า
何お前はもう死んでいる。
ลูดไปลูดไปเป็นยังไงบ้าง
ยิ้ม
คือมันเย็นมันเย็นขึ้นจี๊ดใช่ไหม
ไอติมมัน
ทำไมไม่เอาอาหารแมวเลียมา
อ่ะอยากกินใช่ไหม
ไม่เอาเลย